มันมี meaning อยู่นะที่ผมเลือกมา
นี่โหวันแม่ หนูเป็นแม่แล้วเหรอ
อะไรนะ สีน้ำเงินเนี่ยเขาบอกว่าหมายถึงรักนิรันดร์ครับผม
บ้าบอ หวานเจี๊ยบ
มา รู้จักผมกันแล้วมารู้จักกับเพื่อนๆผมกันบ้างดีกว่าครับผม
สวัสดีตอน
รู้แล้วต้องรู้อีกครับผม กับมือกีตาร์ของผมครับอยู่ด้วยกันมานานมากๆครับผม น้องตอนนะ ต้องน้องนะไม่ต้องน้องกันนะน้องนะ แล้วก็ มาถึงมาสคอตของกลุ่มครับผมเป็น image ของกลุ่ม ล่าน้องเกิ้ลครับผม ล่าสุดเล่นให้อิงค์วรันธรแล้ว ความภูมิใจของหมู่บ้านนี้ โอเคเรามาต่อมุมนี้ครับผมกับมือกลองของเราครับอาจารย์กิตครับผม ใครสนใจในเรื่องของเครื่องนอนเรื่องของหมอน ไปติดต่ออาจารย์กิตได้ครับเขาขายอยู่ที่ CDC ครับ แล้วก็น้องใหม่ของเราครับผมมือเบสครับผม เขาชื่อเชนครับ ฮะ น้องร้องชื่อน้องชาฮะ
โอ้ยน้องชา
เพิ่งเข้าวงการ
น้องชากี่ขวบแล้วครับ
ก็ เขินแล้วว่าร้องเพลงต่อดีกว่าก็ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างแล้วกันนะครับหลังจาก